ว่า
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ลุงเดช เมื่อเมนูลาบปลา ได้ปลาขาวน้อยมามื้อนี้สิลาบ
ทาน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 มีสายจ้ะ ขาดนะจ๊ะสดขาดหน่อยจ้ะ ต่อไปนี่มันจะบอก ฮะ
ยัง
ที่ไหนอ่ะ
อ่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ พ่อจะทำให้ดู ว่าไม่ต้องใช้ไม้ ก็ได้ ตอนแรกเขาก็เตรียมขี้ยางมา
ไป อุ้มแล้วก็ที่จะลง
โอ้ยจะฝักหักหลาย ท่านเลย เกินไปแล้ว
ก้างมันสิฆ่าคอ
โอ้ย
เอาพ่อกับพ่อสั่นเอา
เอาจนละเอียดยิบปานนั่นเนาะ ฟักหักอะไรต่อเว้ย มันจะไม่ได้ยำ
พ่อกับพ่อตัวเนาะ
มันจะไม่ได้ยำ
มื้อนี้ลาบแบบฉุกเฉินเด้อพี่น้อง บ่มีมดแดง หาบ่ทัน ใส่ส้มบักนาวเอา
แล้ว
เรือ
อ๋อทำเลย
โคตรเท่ ระดับโปร ระดับโปรเลย
รอแนวคันป่ามา ใช่ไหม ใส่ รีบมาเลยนะ ไป ไป อืม ตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้ใบมะกรูด
ต้องไปหายากนะ
ไปแหมคนสิไปจับเขียดไหม
เยอะดิ
จับเขียดอีแอะมันทอด
แต่พวกพวก
เขียดอีแอะก็หลายเด้อพี่น้อง หากินได้ง่ายคักอยู่นี่
เวลาเอากัน
บ่อึดบ่อยาก
ไปจับ
อยากกินหยังก็ได้กิน อยากกินหนูก็ได้กิน อยากกินกระแตก็ได้กิน อยากกินปลาก็ได้กิน อยากกินเขียดก็ได้กิน บ่อึดกับข้าวกิน ว่าแต่มัน
อืมปลากินนะคะ ไม่มีของเลย
นี่ได้ปุ้ยปุ้ย ลาบมึงใส่กระป๋าเด้
ใส่ถุงมือป่ะน่ะ ใส่ถุงมือก่อนบ่ เอาคัน มันก็ใส่ถุงมือบ่มีถุงมืออยู่
ฮะ
มือมีอยู่ตรงไหน
นี่ก็มาตัว พอจังไดมันต้องได้จับอยู่แล้ว
อืม นี่ว่ามืออะไรถุงมือ
มันบ่มีตะแกรงตีมันต้องหาตะแกรงไว้ละตี
แม่เมื่อวันบาฮัดเราบ่ซื้อมาให้
ตะแกรง
เออ ถุงมือแม่ตอนเปิดน่ะถุงมือไอ้ อันใหญ่ๆยาวๆคนบ่ เอาไปดู เดี๋ยวเอาไปใส่ ก็จะเป็นดี ไม่ใส่ เอาไปใส่
จุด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 
ไม่เอาไปใส่ว่ะตู้เย็นว่ะ เนาะ ไม่เห็นเลย ยังแพ็คนึงอ่ะถุงมือจับของเราเป็นสภาพ
โอ้จับที่ไหนหรอก
อืมมื้อนี้แม่บ้านตรงนี้เอง
ไม่เห็นไปใส่แต่ผู้จับเลย
เอาไปกินหาโมง ท่านจะเปิดเลย
ว่ากูเห็นอยู่แล้วกูเห็นแวบๆอยู่
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วมันอยู่ตรงไหน
คือเมืองไรเมืองหนึ่งเหรอ พี่เห็นบ่ เห็นบ่
บ่เห็น
เนี่ย เห็นบ่เห็น อืม ฮะ
มันจะไม่คำถามของเรา
ต้องวางบ่เห็น
เรื่องอะไรอย่างนี้เลย
อืม น่าไปใส่ละ
เปียกได้ยินบ่ครับ
อะไรอีแล้วมึง ไม่ได้อาบ
เอางั้นหนูเรียกแม่ได้บ่ล่ะ
เป็นแบบมันมีคำตอบด้วย
โอเคงั้นหนูเรียกแม่ก็ได้
อ้าว ใส่เนาะ
มีแต่แนวมาถามเว้ยโอ้ย
บ่ถามอ่ะ
สรรหาแต่แนวมาถามเว้ย
เอาบ่ถามแล้วครับ
เดี๋ยวตัดกินไปได้ ห้า เกียรติที่พายเลยห้าพัน
โอ้โห
ย่างต่ำนี่ไม่รู้เป็นร้อยรอบแล้ว วัน
หนูเอาไปใส่หนูก็จำความบ่ได้แล้วหนู
วันนี้ก็ วัต วัตถุดิบเฮาก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้
อืม
ก็ไปคั่ว
ห่วยมันหาว่าไปปวดเลย เอามาเอาน้ำส้มมาเดี๋ยวน้ำส้มมาให้ท่านเลย
นี่ก็
เดี๋ยวจะเบิ้ง
นี่ก็รอพอคั่ว
เดี๋ยวจะทำให้ดู
จัดการ
ว่าทำยังไง วิธีการคั้นวิธีการทำ
มันมาเห็นถุงมือแต่เห็นถุงมือสบายเห็ดเลย จ้างบ่ต้องการหาจ้อยเบิ่งดูน่ะจำเป็น มาอาศัย มันไม่เห็นเลย อืม ไม่เห็น แต่เอาไปใส่มา เมื่อวานหนูนี่แหละเอาเองมันไม่ว่าใครดอกหนูเอาเองแต่หนูไม่รู้ว่าไปเก็บที่ไหน หนูถ้าได้เปิดทุ่งด้วยซ้ำ
ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย
อืม
บัดนี้เบิ่งพ่อครัว มือเอกบัดนี้ พาด
เริ่มต้น
สลายแถวนั้นมา เมนูหยัง
ทอด นี่ทอด
มะเขือยาวชุบแป้งทอด
อ่า
อันนี้ก้อยปลา อิหยังเนี่ยมันน้ำส้มสายชู
อืม ส้มสายชู
หามดแดงมาหามดแดงบ่ได้พี่น้อง ต้องอาศัยน้ำส้มสายชู
เดี๋ยวผงขนาดไหน ผงแค่ไหนไม่ผงแค่ไหน เอาอันนั้นมาเอาแนวมาคั่นใส่
อะไร
คั่นเอาน้ำมันคั่นออกปลา
อืม
ปลาออก
อาบน้ำยังเนี่ย
ยัง
อาบน้ำแล้วเมื่อคืน
เอาบ่เฮ็ดอันนี้ก่อนบ่ น้ำมันมันสิไหม้ก่อนเด้
เฮ้ยมันควนคุ้นกุ้มปุ่น
ทำไมคะ
นะจัดไป เฮ็ดเทื่อเดียวควบสองเมนูเลยพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำต้มมาเทที่เด้ อะไรก็คือ
บัดนี้สิคั้นเอาน้ำ ไปคั่ว
ไข่ต้ม อ่ะเอาเอาเอาจานมาจ้ะจานจานไหม จานมาใส่เนื้อมัน
ถ้วย ถ้วย
เออเดี๋ยวจานเนี้ยมาใส่เนื้อมัน ไม่ล่างนี่ไหมล่ะ
ล้างแล้ว
โอ้ยล่าง
เนี่ยเนี่ยที่เอานี่ที่ที่เอานี่
ล่าง โอ้ยโหด
ว่าล้างอยู่เห็นว่าก็ได้
โหดโพด
ไปล้างจาน
อันนี้คั้นนี่คั้นน้ำส้มสายชูแม่นบ่
อืม น้ำส้มสายชู
บัดนี้ก็เอาน้ำนี่ไปต้ม
จ้ะ
ไปใส่หม้อต้ม
แล้วจะค่อยมาปรุงเครื่อง
นี่
พอไหม
อ่า
ผงแล้ว
เอามา
ถ้าเราผงกว่านี้มันจะบ่แซ่บ
พอแล้ว หมดวิตามิน
มันจะเป็นขี้ข้นดอกคันผงกว่านี้ นี่เอาพอนุ่มๆส่ำนี้ล่ะน้ำเดียว
อุ้ยพอบ้างเนี่ยเลียแล้ว
อืมน้ำมันก็ร้อนแล้วบัดนี้
น้ำมันก็ร้อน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 
อืมอืม อืมน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวค่อยอันนั้น ใส่ป่า
เอาจานถ้วยสแตนเลสมา
อันนี้ไปกลับคืนเอาไปก้อยลาบเจ้า
บอกว่าไอ้นั่นน่ะไอ้สแตนเลสถ้วยสแตนเลสมาลองน้ำมัน
เอาสตแลด
หนี นี่นี่หนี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  หนีไปหนีไปหนีไป
ต้มเดือดต่อ เดี๋ยวปลาลง
ต้องเบียดก่อน
บัดนี้ก็เมนูบักเขือชุบแป้งทอดบัดนี้
และไม่นี้มีต้มปลา มีทอดเคีย เดี๋ยวเอาชุบแป้งเคีย
อัน อันอันใดพร้อมก่อนก็เอาก่อน กับปลาไว้ทารอบสอง
เฮ็ดยาวแต่ตะนึง
อันนี้ก็เอาบักเขือลงคลุกแป้ง เขือยาวเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เราจิ้ม ใส่มือด้วยถุงมือหายหาไปเจอ
ถุงมือบ่ต้องรุ่นนี้
<laughs>
มือบ่ต้องแล้ว หมดแล้ว
เพียวๆเลย
เที่ยวเลยบาดที่นี่
อร่อย
อร่อยกลมกล่อมแบบมี แบบมีเกลือผสมอีก
อะไรก็มาลูก ที่ใช้มือของ
อร่อยแบบมีเกลืออยู่ในมือเองอ่ะ
อืมอืม
โคตรอร่อยเลย อร่อยขนาดที่ว่ายังเป็นโรคไตอ่ะ
น้ำมันอะไรพี่ พี่น้ำมันอะไร
น้ำมันร่างกาย
นี่ก็เอาลงเตา แบบบ้านๆเฮาเลย
น้ำมันเสริมภูมิต้านทาน
อยู่กลางสวนยางพี่น้องเอ้ย นี่วิถีชีวิต กลางสวนยาง เฮ็ดกินแบบบ้านๆเลย
อืม
โอ้ โป่งไก่ใส่น้ำมันน่ะ
อืม อืมใครจะใส่หมดห่อจังซะแป้งก็ได้
อืม
มะเขือยาวซอยแล้วก็คัดแป้งโกกิ ไปทอด
มันก็มีอั่นเราเอาจับใส่ไอ้แป้งแป้งผงอีกเที่ยหนึงมันสิหนาปึ๊ดเลย นี่เราบ่ได้ใส่แป้งผง
เอาไปว่าให้ใส่
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
ถ้าแม่ซื้อมาให้ยังมาใส่
หาน้ำหาน้ำจิ้มมา
ที่คือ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 
นี่ก็ เหลืองได้ที่แล้วพร้อมขึ้นแล้วเด้พี่น้อง โอ้
จะบอกนะ
เป็นตาแซ่บแท้
สุกแล้วบ่
เหลืองอื้อหืออยู่
เร็วแท้ จะสุกยอมเลย
บา
พี่น้องเอ้ยเหลืองอื้อหืออยู่ ชุบแป้งโกกิ ให้น้ำจิ้มมัน นี่พี่น้องน้ำจิ้มก็พร้อมแล้วบัดนี้ อันนี้ก็ สุกแล้วบัดนี้ บัดนี้เฮาสิมาซิมบัดนี้ เป็นจั่งใดรสชาติ
กำกรัม อะไรกำกรัม
อืม
ทราบปะ
เข้าท่า คืออยู่บัดนี้